สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง อ้ายแมนV2 channel นะครับผม วันนี้เราจะมาทำที่ดักแมลงวันกันนะครับ ทำจากวัตถุดิบที่มีอยู่ใกล้ตัวเรานะครับเนาะก็มีปลากระป๋องนะครับ กระป๋องที่เหลือแล้วนะครับเราก็เอามาเจาะรูนะครับ เป็น3รูนะครับพี่น้อง3รูไว้เพื่อ ให้แมลงวันมุดเข้าไปนะครับ เป็นรูเป็นรูไว้นะครับเนาะ เพราะไอ้พวกสายมุดนี่มันได้กลิ่นของเน่าๆนะครับ มันก็จะ มุดลงไปเลยนะครับ มันมีรูที่ไหนมันก็จะมุดเข้าไปกินนะครับผม เราก็จะเอาพวกปลาร้าหรือเอาของอะไรที่แบบ เขาชอบเนาะที่แบบเหม็นๆนะครับ ยิ่งเหม็นยิ่งดีนะครับเนาะเอาใส่ไปในกระป๋องนี่แหละครับ กระป๋องตา สามแม่ครัวของเรานี่แหละ เราจะเอาเหยื่อใส่เข้าไปนะครับ ของเหม็นๆนะครับ สายมุดก็จะมุดตามรูที่เราเจาะไว้นะครับ พี่น้อง พอได้กระป๋องแล้วเราก็เอาขวดน้ำนะครับ มาวาดนะครับ ตามรูป ของปลากระป๋องเลยนะครับ เราจะได้เจาะขวดน้ำนะครับผม เจาะขวดน้ำเพื่อเอา กระป๋องใส่เข้าไปในขวดน้ำนี่เนาะ ครับ แล้วก็ทำการเจาะนะครับผม เจาะให้เรียบร้อย เพื่อเอากระป๋องและเหยื่อของเรานั้น เสียบเข้าไปตรงนั้นนะครับผม ก็ทำไม่ยากนะวัตถุของเราก็มีกันอยู่ทุกบ้านอยู่แล้วนะครับ เป็นพวกขวดน้ำเปล่าหรือว่า กระป๋องปลากระป๋องนี่แหละครับ เนี่ยครับ เสียบใส่เข้าไปอย่างนี้เลยครับพี่น้อง นี่เป็นอันเสร็จนะครับ แต่เราต้องเอาด้านหน้านี้เข้าไปข้างในนะครับเนาะ ทางตูดก็ออกไปข้างนอกนะครับ พี่น้อง เวลาตอนที่ไอ้พวกสายมุดมันมา มันก็จะมุดลงไปเนาะ มุดลงไปข้างในเลยครับ นี่ เราก็ใช้ ผงซักฟอกนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ พี่น้องยี่ห้ออะไรก็ได้ เอา ผสมน้ำแล้วก็ เทเข้าไปในขวดนะครับ แต่ผมผสม ในขวดเลยนะครับ เทเข้าไปในขวดแล้วก็น้ำกรอกเข้าไปเลยเนาะ ผสมนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำเปล่านี่มันจะไม่ค่อยติดปีกเนาะแต่ถ้าใส่ผงซักฟอกมันจะติดปีกนะครับ พี่น้อง พอโดนแล้วก็เรียบร้อยครับ แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าหน่อยนะครับเนาะ นี่ครับ ขั้นตอนเหล่านี้ก็ ทำไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ใครๆก็ทำได้เนาะ ใส่น้ำอีกสักหน่อยครับพี่น้อง เอาละ แล้วก็เอา ปลากระป๋องของเรานี่ใส่เหยื่อแล้วนะครับ เอาเหยื่อใส่เข้าไปไว้ในกระป๋องเลยนะครับเป็นปลาร้าหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับของเหม็นๆนะครับ ใส่ไว้ข้างในเลยนะครับผม พอสายมุดก็จะได้กลิ่นก็จะมุดตามรูที่เราเจาะไว้นี่นะครับมุดลงไป พอกิน อิ่มหนำสำราญเสร็จแล้วก็ทีนี้ก็จะกลับนะครับ มันก็จะบิน ออกมันก็ออกทางไหนไม่ได้นะมันมุดขึ้นไม่ได้ครับมันก็ไปทางที่กว้างๆนะ มันก็บินเข้าไปในขวดเลยครับทีนี้ บินเข้าไปในขวดก็บินวนไปวนมาอยู่นั่นแหละเนาะบินจนเหนื่อยแล้วก็ตกลงไป ในน้ำของเราที่ผงซักฟอกที่เรา ทำไว้เนาะมาโดนปีกมันก็เรียบร้อยเลยครับพี่น้อง สายมุดก็ จบลงนะครับ บินจนเหนื่อยแล้วก็ตกลงนะครับผม เสร็จครับไม่เหลือ โอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากมายเลยนะครับที่ดูมาจนจบคลิปนะครับผมกับการทำ ที่กับดักแมงวันแบบง่ายๆนะครับผมสวัสดีครับ